สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเกม ARK Mobile นะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะเล่นเซิร์ฟเช่าออนไลน์เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ทางเซิร์ฟ ARK T007 TH ก็มีการจัดกิจกรรมวันหยุดนะครับ ก็คือวันหยุดเสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ก็จะมีการจัดกิจกรรมคือการ หาเจ้าตู้จดหมายนะครับ ในตู้จดหมายก็จะมีกล่องของขวัญอยู่ประมาณ 300 กล่องนะครับ พี่ก็จะไปซ่อนตาม map เหมือนกิจกรรมที่ผ่านมานะครับ ก็ตู้จดหมายก็รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตู้จดหมายแบบนี้พี่ก็จะไปตั้งตาม map นะครับ แล้วก็ ใครหาเจอเป็นคนแรกก็ให้แคปรูปหน้าจอแล้วก็ส่งมาในแชทพี่นะครับ แล้วก็ส่งชื่อในเกมมานะครับ แล้วก็จะไปมอบของขวัญให้เป็นกล่องใหญ่3เขาเรียกว่า300กล่องนะครับ เป็นกล่อง50 amber นะครับ ก็จะได้กล่องสุ่มเขาเรียกว่าสุ่มของดีๆนะครับ ไปเปิดเล่นกันในช่วง เวลาวันหยุด3วันนี้นะพี่ก็จะซ่อน วันหนึ่งก็ประมาณ 1-2 กล่องนะ ถ้าวันไหนหาเจอไวก็ประมาณ2กล่องต่อวันนะครับ สนใจเข้ามาเล่นเซิร์ฟพี่ก็ทักลิงก์ Messenger เข้ามา ทักขอเข้าเล่นได้นะครับ กฎการรับเข้าเล่นก็ต้อง donate 1แพ็คนะครับ ถึงจะได้รหัสเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ ก็ทางเซิร์ฟก็เป็นเซิร์ฟแบบเล่นสงบสงบนะครับ เป็นหมวด PVE นะครับช่วงนี้ PVE ทั้ง map เลยนะครับ สนใจมาชีวิตรอดด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ เซิร์ฟเวอร์นี้ก็เปิดมาประมาณ 5 ปีได้แล้วนะครับ สนใจมาเล่นด้วยกันก็ทักมาได้นะครับ ทางเซิร์ฟก็มีของ donate ต่างๆ ให้ donate สนับสนุนค่าเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟเวอร์ก็ เป็นเขาเรียกว่ารองรับคนได้ประมาณ 32 คนพร้อมกันนะครับช่วงนี้ ถ้าคนเล่นเยอะพี่ก็จะเพิ่มสล็อตให้นะครับ ก็เคยเพิ่มสล็อตไปถึง 50-60 สล็อตแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็คนเล่นประมาณปานกลางนะครับ ก็ประมาณ 20-30 คนนะครับ ก็สล็อตก็ประมาณ 32 ก็พออยู่นะครับ แล้วนะครับก็คลิปวิดีโอนี้ก็มาเปิดกิจกรรมสำหรับเขาเรียกว่าเซิร์ฟวันหยุด 3 วันนะครับ เสาร์อาทิตย์จันทร์นะครับ ก็จะซ่อนวันละ 1-2 กล่อง ตู้จดหมายประมาณ 300 กล่องนะครับ ต่อ 1 ครั้งนะครับ ก็วันหนึ่งก็ประมาณ 600 กล่องนะครับ สนใจเข้ามาเล่นด้วยกันก็ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมานะครับ ก็จะมีกลุ่ม Facebook เอาไว้แบบโพสต์ โปรโมทอะไรต่างๆในกลุ่มนะครับ ข่าวสารของเซิร์ฟเวอร์นะครับ มีอะไรก็ สามารถเข้า อยู่ในกลุ่มได้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าตอนนี้พี่ก็ทำช่อง TikTok อยู่นะครับ ก็ในลิงก์ก็จะมีช่อง TikTok ของพี่สามารถกดติดตามกันได้นะครับ ก็ วันนี้ก็มาเปิดกิจกรรมสำหรับวันหยุด 3 วันนี้ก็แค่นี้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่ง เวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ